สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับจากยางชั้นยอดนะครับ ก็วันนี้มาเอาใจเป็นสายบรรทุกนะครับจะเป็นยาง XCD นะครับ XCD 225 754 นะครับ1คู่นะครับแล้วก็ข้อดีของ XCD คู่นี้นะครับก็จะ ดอกท่วมทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ปีเนี่ยผมแจ้งไว้ก่อนนะครับเป็นปี1 18กับ20นะครับแต่ว่าปริมาณดอกทั้งคู่เนี่ยคือเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ถ้านำมาใช้งานเนี่ยก็คือใช้ได้อีกนานนะครับอีกยาวเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามชมกันนะครับว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับสำหรับ XCD คู่นี้นะฮะก็วันนี้ภาพอาจจะเคลื่อนไหวสั่นๆหน่อยนะผมทดลองใช้ไม้กันสั่นนะครับทำไม่ค่อยเป็นด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวตามมาชมกันนะครับตามมานะครับ นี่นะครับก็จะเป็น XCD ที่ผม พูดไว้เมื่อกี้นะครับก็จะเป็น 225 754 นะครับนี่นะฮะ คู่หนึ่งปี1ปี20 1 1เส้นนะครับแล้วก็ปี18เส้นหนึ่งนะครับ แต่ปริมาณดอกเนี่ยคือ เต็มแน่นอนทั้งคู่นะครับเนี่ยถ้าเทียบกับล้อกระทะที่ผมมีเนี่ยล้อกระทะดอกยังน้อยกว่าด้วยซ้ำดูอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ดอกยังน้อยกว่าตัวนี้เลย เพราะนี่จะเป็นดอกท่วมเลยเดี๋ยวผมจะยกไปให้ดูข้างนอกนะครับเดี๋ยวตามมานะครับตามมาชมกันนะครับ มาวางไว้ข้างนอกแล้วตามมาดูกันนะครับ ข้างนอกมันชัดกว่านะฮะ ก็นี่นะครับก็225 754คู่นี้นะฮะ ดอกจะ ท่วมทั้งคู่เลยนะครับดอกเต็มมากนะครับนี่นะฮะ ดูดอกนะครับ มองเผินๆนี่คล้ายลายตะขาบเลยนะครับ ปีอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับปี20แล้วก็18นะครับ นี่นะฮะ ดูนะครับ คู่นี้นี่ผมตั้งไว้นะครับ 3,800 นะครับ ถ้าพี่เบิ้ลใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ ส่งให้ทุกภาคนะครับไม่มีปัญหาเรื่องขนส่งนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ XCD คู่เมื่อกี้นะฮะก็โทรมาสอบถามได้นะครับแล้วก็เรื่องปัญหาของการขนส่งนี้ไม่มีปัญหานะครับผมส่งได้ทุกภาคนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เรื่องยาง XCD เนี่ยจะลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่ายางมือสองเนี่ยจะหาค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับแล้วก็ รถที่ใช้วิ่งเนี่ยรถขนส่งเนี่ยบางทีมันก็จะการวิ่งจะน้อยลงพอน้อยลงปุ๊บยางก็จะหาได้ยากขึ้นนะครับของผมเนี่ยที่ร้านก็จะมาที่เป็นคู่บางทีก็คู่หนึ่งสองคู่นะครับ14 15 XCD มาปุ๊บหนึ่งก็อยู่ไม่นานแล้วก็ไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดที่ร้านเนี่ยก็ยังมีพวกเป็น XCD พร้อมกระทะผ่าที่ประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพวก14 15 5รู6รูผมมีหมดนะครับก็ถ้าพี่วันสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับตัวสูงตัวเตี้ยใส่ได้หมดนะครับแต่ว่าต้องเป็นเพลาเดิมนะครับเพราะว่าผมจะเน้นเป็นเพลาเดิมผมไม่ได้เป็นพวกเพลาลอยนะครับ แล้วก็อีกยังไงก็ผมก็ฝากช่วยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในเพจชื่อยางชั้นยอดนะครับใน YouTube นะครับ ช่องทางที่สามารถติดต่อได้นะฮะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ ยาง XCD หรือว่าพวก ยางกระบะอะไรเนี่ยโทรมาสอบถามผมได้นะครับผมพอให้คำปรึกษาได้นะครับ นั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปหัดทำไม้กันสั่นก่อนเพราะว่าเล่นไม่ค่อยเป็นจริงๆเพราะว่างงๆปกติจะใช้มือจับมือถือตลอดนะครับตอนนี้ เปลี่ยนมาใช้ไม้กันสั่นนะฮะ นั้นผมจากยางชั้นยอดขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ